เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กิบแบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมา solo rank กับโอเมก้าใน rank 100กว่าดาวนะครับ114 ดาวนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมแล้วก็ ทำไมฝั่งเรามีโอเมน คอมมานเดอร์ว่าเขามากับใครอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่น่าจะเอามาแบบว่าดึง rank หรือเปล่าช่วงนี้ดึงไม่ได้แล้วนะแล้วก็ ฝั่งตรงข้ามโอเมก้าตอนนี้น่าจะเล่นง่ายนะครับเพราะว่าเป็นยอนเป็นแกร็กพวกนี้นะผมบอกเลยโอเมก้าชิล ผมออกล้างนะไม่ออกเพราะว่ามีหวาดของเอลสูแล้วนะครับนี่ มีหวาดแล้ว ผมพิมพ์บอกเลย เพราะว่าเดี๋ยว เพราะถ้าผมไม่บอกเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะมีปัญหาว่า เฮ้ยโอเมก้าทำไมแม่งไม่ออกเปิดตาวะมีคีล่าอยู่แล้ว แต่มันมีแก๊กด้วยไงเพื่อน <laughs> คือแก๊กนี่มันจะเก่งมากนะครับถ้าสมมุติว่า roam ฝั่งตรงข้ามไม่ออกล้างนะครับผม มา คือเอลสูมีหวาดอยู่แล้ว อย่างน้อยผมก็ออกล้างมากันแก๊กดีกว่านะเวลาเพื่อนโดนดูดอะไรเวลาโดนดูดอย่างเงี้ยก็ ช่วยได้เยอะ มันจะมาดึง buff ใช่ไหมฮะไอ้แก๊กตัวนี้มันจะมาดึง buff ผมรู้ มาก็ เอาดิเอาดิ <laughs> เฮ้ยผมโดนดึง โอ้ยเฮ้ยนี่มันเป็น combo นี่หว่าเนี่ยแก๊กดึงอันนี้วาง trap นะเป็น combo เลยนะผมเพนก่อนครับไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเรารอจังหวะได้ครับโอเมก้านี่ อย่าเพิ่งเขาเรียกว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนนะมันมีจังหวะเข้าออกเร็วนะครับ เอาดิ stun ไปดิ <laughs> โอเมก้าสายซิ่งว่ะ มาอ้าวเรียบร้อยแตก เร็วเกิน เดี๋ยวเราผมเล่นได้ตรงนี้นะ รอเข้า โอ้โหมัน แม่ผมนึกว่ามันจบแดง สุดท้ายมันเริ่มแดงว่ะ คือถ้าสมมติว่าจบแดงผมจะได้ไปป่วนบัฟมันได้นะครับ ช่วยเอเลนดอน มันจะมาดึงเอเลนดอร์เรา ไม่ได้เอเลนดอร์เราจะตายแล้ว โอเคโอเมนต้องมาแล้วนะ โอเมน ดูเหมือนว่าโดนอีกแล้วเอเลนดอร์เราโดนนะครับผม เพิ่งกลับบ้านไปเอง เราไปไม่ทันอยู่แล้วนะครับเราเพิ่งออกมาจากบ้าน โอเค เฮ้ยไอซาต้ามันทำอะไรวะเมื่อกี้ในยา เลือดเองก็น้อยเองยืนอยู่ในหญ้าเพื่ออะไร ulti เองยังไม่มีเลยไม่ใช่เมื่อกี้ ulti มัน cooldown อยู่นะครับ มาไปเล่นยอนดีกว่า ผมจะมาด้อมด้านบน เอาจริงเอลสูก็ไม่ค่อยเหมาะกับโอเมก้าเอ้ยอยู่กัน3ตัวสวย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 ปึ๊บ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 ต้องตายแล้วนะตัวนี้ต้องตายยังไงก็ต้องตายครับผม โอเมก้าสายซิ่งว่ะ สวยอยู่ โอเคผมว่าเดี๋ยว ได้บนได้ เฮ้ยด้านล่างฟอเรนติโน่ลำอยู่ว่ะ เดินไปเดินไปเดินไปเฮ้ยมันอยู่ บนสองนะ คีล่าไม่เดินมานะครับผม เล่นต่อไม่ได้ ส่วนด้านตรงกลางโดนแล้วครับตายแล้วตรงกลางอ่ะ เอานี่ก่อนครับ ปัน โอ้โหมันล้างซีซีว่ะอันติมัน แต่ยังไงก็ตายอยู่ดี มาเดี๋ยวเราไปตรงกลางครับ คือตอนเนี้ยผมวิ่งทั่วแมปเลยนะ <laughs> แต่คือทีมเราอ่ะมัน คือยังไงอ่ะจะเรียกว่ากดดันเลนก็ไม่ได้นะครับคือเอลสุจะไปกดดันเลนยอนก็ยากนะเอาตรงๆโดนเอามังกรไปแล้วว่ะ เล่นได้เล่นได้แบบนี้เล่นเลยครับ สวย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  ปัน โอ้โหยอนมีแช่ อย่างนี้ต้องปล่อยว่ะ แต่ผมว่าเราเล่นด้านบนได้นะครับแบบนี้นะครับเพราะว่ายอนโลแล้วฟอร์เรนมาเล่นไม่ได้อะมานาหมดแล้วอย่างนั้นอะ <laughs> กลับก่อน โอเค ด้านบนอยู่กัน2ตัว ซาต้ามาซาต้ากำลังมาปัน อะ ซาต้าเอ้ยไม่บิน คือ แม่งฝั่งเรามันเป็นฮีโร่แบบแนวแบบว่า เฮ้ยด้านบน3มันเป็นฮีโร่แนวแบบ เอลสูมันก็โถมกับเราไม่ได้นะครับแต่ซาต้าโถมได้นะต้องรอซาต้ามาซาต้าปิดบนซาต้า ซาต้าเองไปไหนมาซาต้าต้องมาแล้ว มาปิด มาเอ้าโหมึงไปตี creep นี่หว่า mage ซาต้าตี mage อยู่เฮ้ยซาต้าตี creep อยู่ โอ้ my god <laughs> ผมบอกเลยถ้าซาต้ามาแต่ตอนแรก3ศพนะเว้ย mage คืออะไร โอ้เมื่อกี้ถ้ามาผมบอกเลยว่าอย่างน้อยต้องมี2อ่ะ จริงๆ โทษโอ้โห โอเคตรงกลางสวยนี่น่าจะของฟรีปัน ปื๊บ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  เฮ้ยเล่นได้นะเล่นแบบนี้ยอนเสร็จครับผมเสร็จ เรามีสปิน ต้องแบบนี้ เวลาเข้าต้องเข้าให้เร็วนะครับ มาเอานี่เสร็จ ปึ๊บ ต้องแบบนี้ เฮ้ยคีล่าอยู่ตรงกลางนะเห็นแวบๆแต่น่าจะไหวอยู่นะเรา ได้ครับ กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย ปัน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 ไม่ให้กลับบ้าน กระทืบสตัน นั่นแหละมาว่ะฟอร์เรน กดล้างให้แล้วเพื่อนเอา เลือดเด้งอ้าวโห เอเลนดอร์ กับผีเสื้อมาให้โดนลำเนี่ยนะ <laughs> งง เอาดิ เราจะปั่นโอ้โห เอาเอลสูโดนดึงอีกเอาแต่อย่างนี้ก็สวยดิ โดนดูดยิงเอลสูยิง ซอง ต้องแบบนี้ ให้มันได้อย่างนี้ดีวะ แหม คือเราทำจังหวะตั้งเยอะนะครับเอาอย่างนี้ กระทืบ แตก ไม่รอดครับ เฮ้ยซาต้าดูเหมือนจะเล่นว่ะ ซาต้าดูเหมือนจะเล่น จะเล่นก็จัดเลยครับ โดนจับ จัดให้เราปั่นโอ้โหปั่นสองโอ้โหสวย สวยจัดจัด เอาว่ะโอเมก้า ใครว่าเล่นไม่ได้ในแรง100 ดาว <laughs> โอเคตอนนี้นี่ทีมเราค่อนข้างที่จะกลับมาดีนะครับผมแล้วก็ได้ทั้งป้อมบนป้อมล่างนะ ถือว่าคุ้มอยู่นะครับเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้นี่เหมือนกับจะเป็นจังหวะไหลนะ คือเขาโดนเก็บทีละตัวทีละตัวนะครับ โอเคผมมาเปิดปลาตรงนี้ให้ โอเมนยังไม่เมื่อกี้โอเมนแบบว่า ไม่กล้าดึงอะไรพวกนี้นะความจริงดึงก็ได้นะเพราะว่าซาต้าเขารอกับเอลซูอยู่นะครับเมื่อกี้ แต่ดูเหมือนจะมี โอ้โหไม่ทันว่ะผมเข้าลึกไปต้องอ่อนมาก่อนครับ เมื่อกี้ดูว่าแบบว่าเข้าได้ แต่ตรงนี้โดนนะ ซาต้าเอาเรียบร้อยโดนจับ เฮ้ยอย่าแตกกันหมดดิ เรารอก่อนอันกูดาวอันตีเราอีกประมาณ5 วิใจเย็นเพื่อน เราเดี๋ยวเรารอครับเรารอ เอานี่ก่อน เอามัน โอ้โหมันหนีไปแล้วว่ะ ต้องเล่นแล้ว เอา ยอน คือโอเมนยังไม่อันติเลยอ่ะผมงงว่ะ ทำไมโอเมนไม่ใช่อันติเลยวะ โอเมนมันยังมีหลอดจุดเขียวๆอยู่นะครับ ความจริงเมื่อกี้ถ้าแบบว่ามันเล่นฟิกจับใส่ยอนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่นะ บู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 เข้ามาแล้วโอเมนต้องมาแล้วเพื่อน โอ้โหไม่ทันว่ะ ผมแตกว่ะแบบนี้ผมแตกครับ แต่อย่างน้อยเอลสูยังได้บูมานะครับผมถือว่า คุ้มไหมก็ไม่ <laughs> โอเคตอนนี้เราเกิดมาแล้วเราต้องไปช่วยเพื่อน เฮ้ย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 กำลังไปช่วย กำลังไปช่วย แต่ที่เราตายหมดเลยว่ะ โอเคตอนนี้นี่ดูเหมือนว่า สถานการณ์ย่ำแย่ว่ะ <laughs> คือทีมเรามันโอ้โห มันปล่อยให้เขาแบบว่าดันเลนตัวเดียวโอเมนฟิกจับเป็นไหม ผมถามก่อนดิเขายังไม่เคยทำเลยนะเอาเฮ้ยผมโดนดึงว่ะ ไม่เป็นไรโดนดึงแบบนี้ก็สวยดีวะเอาดิเอาดิเอาดิ คือเราเป็นแค่โอเมก้าเราทำอะไรมากไม่ได้นะครับ คือทีมมันต้องได้ด้วยว่ะ โอเคตอนนี้เราก็ มันน่าจะเอาคองนะครับ โอเมนบอกว่าเป็น แล้วก็ต้องทำให้ดูหน่อยนะเพื่อน นี่ไงเขาโซนคองนะ ต้องปล่อยแล้วอ่ะต้องปล่อยแล้วครับเพราะว่าเอเลนดอร์กับเอลสูเราไม่ได้มานะครับ ยังไงก็ต้องปล่อยคองอ่ะ เอา โดนทีมอยู่ไหน Where are you ทีม โอ้โห ถอยก่อนโอ้โหอันนี้ตายอีก โอ้โห ตายหมด แล้วผมงงว่าเอเลนดอร์มันจะเข้าไปเสนอหน้าให้ไปโดนจับทำไมวะเมื่อกี้ผมแตกอีกโอ้ my god คือเมื่อกี้นี่ เราก็ตีมังกรอยู่นะครับแต่แบบว่าเอเลนดอร์มันพุ่งไปให้โดนจับอ่ะ เข้าไปรับจับสักคนดีโอ้โหแล้วเองเข้าก่อนขนาดนั้น เรียบร้อย เพื่อนๆคิดว่าผมได้กี่คะแนนวะเกมนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับจบ GG โอเคครับก็นี่ก็จะเป็นคะแนนนะครับผมคือผมไม่เสียดาวนะผมได้ 9.1 ยังไงมันก็ไม่เสียนะครับเพราะว่ามันได้เกินคะแนนเกิน8นะครับผมแต่คือ ซาต้า 3.4 ผมว่าซาต้าเนี่ยไม่น่าจะเป็น main ซาต้านะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมลองกดให้ดูเลย main carry จ๋าๆเลย แต่ตานี้อยากเล่นซาต้า 41% เอาจริงซาต้าช็อตที่แบบว่าอยู่กลางนั้นนะถ้าบินมายังไงก็ตาย 2-3 แน่นอนนะครับผมก็เอาจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเล่น rank เนี่ยผมแนะนำว่าให้เล่นตัวที่ตำแหน่งที่ตัวเองถนัดมากกว่านะครับแต่คือก็เกมนี้ก็ตามสภาพครับผมโอเมก้ามันก็ทำได้แค่นี้นะ คือมันทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับถ้าสมมติว่าทีมมันไม่ตามนะครับผมอ่ะยังไงก็ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงก็เจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ